สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองทุกท่าน
วันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูอนุบาลโรงเรียนบึงเขาย้อนอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะพวกเรามีกิจกรรมสนุกๆสำหรับวันลอยกระทงค่ะ มาให้เด็กๆและท่านผู้ปกครองนะคะ ได้ร่วมสนุกกันนะคะ กิจกรรมวันนี้จะสนุกสนานแค่ไหนนะคะเด็กๆไปติดตามกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ เด็กๆ คะเดี๋ยวเรามาทราบประวัติวันลอยกระทงกันก่อนนะคะ เอ๊ะวันลอยกระทงเนี่ยตรงกับวันที่เท่าไหร่เหรอคะคุณเต้
ใช่ค่ะเด็กๆค่ะวันลอยกระทงนะคะจะตรงกับวันเพ็ญขึ้น15ค่ำนะคะ เดือน 12 ของทุกปีนะคะ และจะตรงกับเดือนพฤศจิกายนนะคะ และในปีนี้นะคะ ก็จะตรงกับวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายนนะคะ 2564 ค่ะ ค่ะเด็กๆคะวันลอยกระทงนะคะลอยไว้ทำไมคะลอยก็เพื่อที่จะ ลอยไปในแม่น้ำนะคะ เพื่อขอขมาพระแม่คงคาค่ะ ที่เรานะคะนำสิ่งของปฏิกูลนะคะ ลงไปนะคะเน่าเสียลงไปในแม่น้ำนะคะ เพื่อให้เรามีจิตสำนึกนะคะ ว่าเราได้มีน้ำดื่มน้ำใช้น้ำกินเองค่ะครูเอ๋
อืมค่ะ
คุณจ๋ารู้ไหมคะว่ามีกระทงอะไรบ้าง
ที่ครูจ๋านำมาให้เด็กๆได้รู้จักกันนะคะมีทั้งหมด 4 ประเภทค่ะ
โอ้สี่ประเภท
ใช่ค่ะ ประเภทแรกนะคะ คือกระทงใบตองค่ะ เป็นกระทงที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติเองนะคะต่อไปประเภทที่2ค่ะนั่นก็คือกระทงขนมปังค่ะ กระทงขนมปังนะคะ เป็นกระทงที่สามารถให้ปลากินได้นะคะ ก็คือการรักษาสิ่งแวดล้อมไปในตัวด้วย ต่อไปกระทงประเภทที่3ค่ะ ก็คือกระทงโฟมค่ะทำมาจากโฟมนั่นเอง ซึ่งกระทงโฟมนะคะจะย่อยสลายช้ามาก อันนี้คุณครูจ๋าไม่แนะนำนะคะ เราต้องรักธรรมชาติค่ะ ต่อไปที่4ค่ะ กระทงโคลนไอศกรีมนั่นเองค่ะ สามารถให้ปลากินได้เช่นกันค่ะ
โอ้เยี่ยมไปเลยค่ะ เด็กๆจะเลือกใช้กระทงแบบไหนดีคะ ถ้าเด็กๆรู้แล้วอย่าลืมบอกคุณครูบ้างนะคะ ว่าเราควรใช้กระทงประเภทไหน
ได้ค่ะ
ต่อมาค่ะเด็กๆ เด็กๆคะเมื่อเราลอยกระทงแล้ว เด็กๆจะต้องรู้จักการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ การรักษาสิ่งแวดล้อมก็เหมือนกับการช่วยรักษาน้ำที่เด็กๆนำกระทงลงไปลอยค่ะ เวลาที่เราใช้น้ำนะคะ เราก็ต้องใช้น้ำเราใช้ทั้งดื่ม ซักเสื้อผ้า
ค่ะ
ใช้ทั้งล้างรถทำทุกอย่างเกี่ยวกับน้ำหมดเลยค่ะ น้ำจึงเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ การรักษาสิ่งแวดล้อมทางน้ำวันนี้นะคะ ที่คุณครูจะมาบอกเด็กๆคือ 1. ไม่ทิ้งขยะลงไปในแม่น้ำค่ะ 2. เวลาเราลอยกระทงนะคะเด็กๆเราใช้กระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติค่ะ เมื่อกี้ครูจ๋าบอกแล้วนะ ว่าวัสดุธรรมชาติมีอะไรบ้าง คราวนี้ค่ะ นอกจาก2อย่างที่คุณครูบอกไปแล้วนะคะ วิธีการที่ดีอีกอย่างหนึ่งค่ะ ไม่ทิ้งน้ำเสียลงน้ำค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำได้นะคะ เยี่ยมไปเลยค่ะ
อ้าวครูเอ๋แล้วช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเด็กๆอ่ะควรจะออกนอกบ้านเนี่ยมีวิธียังไงคะที่จะให้ปลอดภัยค่ะ
นี่นะคะก็เป็นโรคโควิดระบาดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆออกไปลอยกระทงแล้วเนี่ยเด็กๆจะต้องอย่าลืมสวมแมสด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูเอกจะมาสาธิตวิธีการที่เด็กๆไปลอยกระทงกันนะคะ ว่าจะมีขั้นตอนการลอยกระทงอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เด็กๆ พวกคุณครูนะคะจะไปลอยกระทงด้วยกันเด็กๆตามมานะคะ
วันนี้นะคะกระทงที่คุณครูเลือกใช้เป็นกระทงอาหารปลาค่ะเพื่อจะช่วยกันรักษาธรรมชาติอย่างน้อยๆกระทงใบนี้ก็ยังสามารถเป็นอาหารให้ปลาได้ค่ะเราไปดูขั้นตอนการลอยกระทงกันเลยนะคะเด็กๆขั้นตอนแรกค่ะเราจะจุดเทียนกับธูปนะคะขั้นตอนนี้นะคะเด็กๆต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะคะเด็กๆไม่ทำเองนะคะไฟเป็นอันตรายกับเด็กๆนะคะ ขั้นตอนต่อมาหลังจากที่เราจุดเทียนธูปเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณครูก็จะขอให้เด็กๆช่วยกันอธิษฐานค่ะแล้วก็ขอขมาพระแม่คงคากันนะคะถ้าเด็กๆอธิษฐานแล้วก็ขอขมาพระแม่คงคาเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆค่อยๆลงนะคะเอากระทงลงไปในน้ำค่ะแต่ขั้นตอนนี้เด็กๆก็ต้องระวังอีกนะคะเพราะว่ามันอันตรายมากเลยค่ะขั้นตอนนี้เด็กๆอาจจะขอให้ผู้ปกครองช่วยก็ได้นะคะ เราไปลองลอยกันเลยค่ะ
ค่ะกิจกรรมที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือกิจกรรมวันลอยกระทงนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีไทยนะคะ ที่สืบทอดกันมายาวนานเลยใช่ไหมคะครูอ้น
ใช่แล้วค่ะประเพณีนี้นะคะสืบกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะเด็กๆเห็นชุดที่คุณครูแต่งกันมานี้ไหมคะนี่ก็เป็นชุดไทยเหมือนกันนะคะเด็กๆกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่สืบทอดประเพณีไทยค่ะยังช่วยให้มีความสัมพันธ์อันดีกับภายในครอบครัวด้วยนะคะคราวนี้นะคะถ้าเด็กๆไม่สามารถออกไปลอยกระทงข้างนอกได้นะคะเด็กๆสามารถลอยกระทงในบ้านได้ค่ะแบบที่คุณครูทำเมื่อสักครู่ค่ะเด็กๆแล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้าวันนี้ครูเต้ครูเอ๋ครูอ้นและครูจ๋าขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ